สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามฟุตบอลปางปุเลาะครับ หลังจากที่เราได้จัดกิจกรรม G-Folk Woodball สิบสอง ราศีครั้งที่สองนะฮะ เป็นการแข่งขันเกม สิบสอง ราศี ครั้งที่สอง ประจำราศีเมถุนครับ ที่สนามวัดป่ากล้วย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายมาครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาถอดบทเรียนในการจัดกิจกรรมเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะ หลังจากที่เราได้จัดกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วผมยังไม่มีเวลามาถอดบทเรียนกันเลยว่าวันนั้นมีปัญหาอุปสรรคอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ในเกมที่เราจัดเป็นการสาธิตแข่งแบบทีมเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดตรงไหนที่เราจะนำมาแก้ไขในการจัดกิจกรรมครั้งต่อๆไปนะฮะ สืบเนื่องมาจากหลังจากกลับมาแล้วผมก็ได้มาทำประสานงานเรื่องกิจกรรมการแข่งขันฟุตซอลของโครงการแข่งขันฟุตซอลเทศบาลตำบลแม่ใจอยู่นะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่า รายละเอียดของกิจกรรมแข่งขันฟุตซอลของเทศบาลตำบลแม่ใจเป็นอย่างไรก็สามารถติดตามได้ในช่อง YouTube ของผมในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะเรามาถอดบทเรียนกันสักหน่อยนะว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่มีข้อบกพร่องแล้วก็มีข้อผิดพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆในการจัดกิจกรรมนะฮะถ้าใครยัง ไม่ได้ ติดตามในคลิป วิดีโอการแข่งขัน G-Folk Woodball สิบสอง ราศีครั้งที่สอง เมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะขอแนะนำให้ย้อนกลับไปดูก่อนแล้วก็ท่านจะเข้าใจว่า คลิปนี้นะฮะเราจะมาสรุปบทเรียนกันอย่างไรบ้างนะฮะถ้าไม่ได้ดู คลิปในการแข่งขันกิจกรรมในวันนั้นนี่ท่านจะดูคลิปนี้ไม่รู้เรื่องอย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นแนะนำให้ย้อนกลับไปดูได้นะฮะ แต่ถ้าใครได้ร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้ดูคลิปแล้วก็ มาถอดบทเรียนกันสักหน่อยนะฮะวันนั้น ที่ผมจัด สนามวัดป่ากล้วยก็เรามีทีม เข้าร่วมการแข่งขันครบห้าทีมตามเป้าที่วางไว้ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเรื่องของสมาชิกที่ร่วมกิจกรรมนะฮะก็เดิมทีเราจะมีการวางทีมไว้ในการร่วมกิจกรรมก็จะมี เชียงแสนป่ากล้วยหนองบัวลอยแล้วก็จะมี ป่าตึง แล้วก็ปังปุเลาะฮะ ก็วันนั้นก็มี ข้อผิดพลาดเล็กน้อยในเรื่องของสมาชิกหนองบัวลอยอาจจะมาไม่ครบทีมนะเพราะฉะนั้นก็จะมีการ ซื้อทีมนะฮะโชคดีที่มีสมาชิกทีมจากโป่งสลีนะฮะบ้านโป่งสลี กลุ่มเดียวกับ ทีมป่าตึงนะฮะมาร่วมกิจกรรมด้วยนะวันนั้นก็ G-Folk ก็เลยได้ขอซื้อตัวทีมโป่งสลีเข้ามาเป็นตัวแทนของทีมหนองเล็งทรายแทนหนองบัวลอย เป็นห้าทีมครบพอดีครับวันนั้นก็เลยผ่านอุปสรรคในเรื่องของจำนวนทีมที่ไม่ครบไปจนได้นะในที่สุดเราก็มีทีมเข้าร่วมกิจกรรมครบห้าทีมอ่าแล้วก็เป็นไปตามเป้าที่ G-Folk วางไว้ว่าในแมตช์ นี้นะฮะอยากจะมีสมาชิกให้ร่วมกิจกรรมครบห้าทีมให้ได้นะถึงแม้ว่าจะเป็นการ mix กันนะผสมผสานสมาชิกก็ตามแต่นะอย่างน้อยๆเราก็มีครบห้าทีมเพื่อที่จะทำการแข่งขันสาธิตนะฮะในการแข่งขัน G-Folk Woodball ด้วยกติกา G-Folk พาสาม ในระบบแข่งทีมแล้วก็ประเภทบุคคลครบจนได้นะ ในเมื่อเราได้ทีมห้าทีมครบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มี ขั้นตอนขั้นตอนหนึ่งที่เรามีการจัดก๊วนนะฮะ ในการจัดก๊วนผมเสนอให้ สมาชิกแต่ละทีมนะฮะ ให้ส่งตัวแทน ทีมแรกนะฮะให้ส่งตัวแทนมาหนึ่งคนเพื่อเป็นตัวยืนในก๊วนที่หนึ่งแล้วอีกสี่ทีมที่เหลือก็คัดเลือกสมาชิกในทีมเข้ามาประกบ สมาชิกคนแรกของทีมที่หนึ่งที่เสนอมานะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมี การเสนอ ทีมที่สองส่งตัวยืนมาหนึ่งคนเพื่อจะลงกวนที่สองแล้วก็สี่ทีมที่เหลือก็ส่งทีมประกบนะหลังจากนั้นก็จะเป็นทีมที่สาม อ่าส่งตัวยืนมาหนึ่งคนแล้วก็สี่ทีมที่เหลือก็ส่งทีมมาประกบทำแบบนี้จนวนครบห้ากวนห้าทีมครบหมดนะเพราะฉะนั้นทุกกวนก็จะมีสมาชิกที่ไม่ซ้ำทีมกันเลยนะฮะอยู่กวนละหนึ่งคนเหมือนกันนะฮะวันนั้นอาจจะมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยในคลิปแบ่งกวนนะฮะก็อาจจะมีป่ากล้วยเสนอขึ้นมาเป็นตัวยืนได้สองรอบนี่คือจริงๆแล้วก็ได้แค่รอบเดียวแล้วก็ผลัดกันนะฮะอันนี้ก็เรามาแก้ไขถอดบทเรียนกันนะฮะเพราะฉะนั้น ในการแข่งทีมถ้ามีสมาชิกห้าทีมทีมละห้าคนให้จัดกวนลักษณะนี้นะฮะ ส่วนการวางแผนว่าจะส่งใคร ลงก่อนลงหลังในทีมในกวนไหนก็แล้วแต่การตัดสินใจของหัวหน้าทีมหรือผู้จัดการทีมได้เลยนะเพราะว่ามันจะมีผลในเรื่องของการแข่งขันแต่ละกวนด้วยนะฮะ หลายๆท่านพอ รู้ว่ากติกามันเป็นแบบนี้ก็เริ่มเสียดายว่าอุ๊ยมันน่าจะวางแผนให้ คนมีฝีมือระดับนี้ลงกวนนั้นกวนนี้อะไรก็แล้วแต่นะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่หลายๆท่านได้รู้ละว่าต่อไปถ้ามีการแข่งขัน G โฟร์ แบบนี้ จะมีการวางแผนจัดกวนอย่างไรเพื่อให้ทีมได้เปรียบนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ผมได้มาทบทวนดูแล้วมีข้อบกพร่องแล้วก็มาชี้แจงให้สมาชิกได้แก้ไขนะฮะส่วนในการแข่งขันในแต่ละกวนก็ ไม่มีปัญหาครับ ปล่อยรันสคริปต์ไปนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการนับคะแนนนะฮะก็จะมีข้อผิดพลาดอีก อีกข้อหนึ่งนะในการสรุปคะแนนนะในคลิปที่ พี่รินนะฮะเป็นคณะกรรมการของเราก็สืบเนื่องมาจากยังไม่เคยจัด เกมนี้มาก่อนแล้วก็ฟังข้อมูลจาก G โฟร์ ก็เข้าใจคลาดเคลื่อนกันนะนั่นก็คือในการแข่งขันนะฮะ ในประเภททีมนะเราจะมีการแข่งขันแต่ละกวนเนี่ยเราจะให้มีผลการแข่งขัน อันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าในกวนให้ครบหมดนะฮะ เพราะว่าในผลการแข่งขันอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจะมีผลกับคะแนนรวมทีมเรากำหนดไว้ว่านะฮะแต่ละกวน ให้แข่งขันกันครบสิบ ครบยี่สิบสี่เกตนะฮะก็คือสองรอบครึ่งแรกครึ่งหลังแล้วนำคะแนน ทุกคนนะฮะมาเปรียบเทียบกันใครเก็บคะแนนได้มากที่สุดจะได้อันดับที่หนึ่งในกวนนะฮะแล้วก็รองลงมาก็เป็นสอง สาม สี่ ห้าถ้าแต้มเสมอกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอันดับไหนเสมอกันนะฮะ สูงสุดสองคนเสมอกันก็ต้องตัดสินให้รู้ผลว่าใครอยู่อันดับที่หนึ่งหรืออันดับที่สอง หรือถ้าอันดับที่สองเสมอกันนะฮะอันดับที่หนึ่งไม่มีใครเสมอก็อันดับที่สองก็ต้องตัดสินกันให้รู้ผลว่าใครจะอยู่อันดับสองหรืออันดับสามนะฮะด้วยวิธีการยิงจุดโทษครับตอนนี้เราเปลี่ยนกติกาในการ ตัดสินคะแนนเสมอกันโดยการเมื่อก่อนนะฮะเราจะมีการตัดสินโดยการให้ สมาชิกที่มีแต้มเสมอกันผลัดกันยิงลูกโทษคนละหนึ่งลูกโดยที่ สวัสดีครับ <laughs> โดยที่ให้ ซ้อมบอลมาวันนี้ หรือว่าซ้อมตะกร้อ <laughs> ครับ การตัดสินผลเสมอกันนะฮะเดิมทีเราให้ นักกีฬาผลัดกันวางระยะตั้งแต่สองเมตรถึงหกเมตรวางจุดไหนก็ได้นะฮะถ้ายิงแล้วถ้าเสมอกันสองคนให้แข่งสองรอบโดยผลัดกันเป็นคนวางในจุดที่ตัวเองถนัดแล้วก็คู่แข่งขันก็จะต้องวางจุดเดียวกันกับที่คนแรกวางด้วย สมาชิกหลายท่านก็เสนอแนะมาว่ามันยุ่งยากแล้วก็ค่อนข้างจะสับสนนะเพราะฉะนั้นก็เสนอไปเลยว่าถ้าแต้มเสมอกันปุ๊บให้ตัดสินด้วยการ shooting จำนวนห้าลูกนะฮะ ใครสามารถยิงเข้าประตูได้จำนวนลูกมากกว่าก็ถือว่า ได้อันดับที่ดีกว่าไปนะฮะซึ่งก็เป็นการแก้ไขที่ G-Folk ฟังแล้วก็ น่าจะง่ายแล้วก็รับได้สำหรับสมาชิกนะเพราะฉะนั้นการ shooting จำนวนห้าลูกเราก็จะนำมา ใช้ในการตัดสินอันดับในแต่ละก๊วนไม่ว่าจะ เสมอกันอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ก็จะใช้ห้าลูกยิงนะฮะ ก็คนละหนึ่งรอบใครยิงเข้ามากกว่าก็ได้อันดับที่ดีกว่าไปนะฮะ เมื่อทุกคนได้อันดับที่ดีที่สุดเข้าไปแล้วนะฮะ คะแนนเก็บที่จะนำไปรวมเป็นคะแนนเก็บของทีมคนที่ได้อันดับที่หนึ่งของก๊วนนะฮะจะได้คะแนนเก็บห้าคะแนนนะฮะ คะแนนเต็มคือห้าคะแนนนะฮะคนที่ทำคะแนนได้ดีอันดับที่สองนะเป็นอันดับที่สองของก๊วนก็จะได้คะแนนเก็บให้ทีมสี่คะแนน อันดับที่สามก็จะได้สามคะแนนอันดับที่สี่ได้สองคะแนนอันดับที่ห้า ได้หนึ่งคะแนน ตรงนี้ครับจะเป็นการแข่งขันกันภายในก๊วนเพื่อจัดอันดับ หนึ่งถึงห้า และก็ได้คะแนนเก็บตามนี้นะฮะ ส่วนแต้มที่แต่ละคนทำได้ในก๊วนนะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีผลกันแค่ในก๊วนนี้ก็ตามนะฮะแต่ คะแนนจำนวนแต้มที่เก็บของแต่ละคนจะมีผล ในการไปคัด top five ของประเภทบุคคลครับเพราะฉะนั้น บางทีนะคนที่ได้ที่สองของก๊วนนี้คะแนนเท่ากันกับอันดับที่หนึ่งและมาตัดสินผลแพ้ชนะด้วยการดวลจุดโทษ สองคนนี้ก็ถือถือว่ามีแต้มนำแล้วนะฮะ ที่หนึ่งที่สองเนี่ยมีสิทธิ์ที่ ที่จะลุ้นเข้าไปเป็น top five แล้วถ้าสมมุติว่ามีก๊วนที่สองมีที่หนึ่งในก๊วนแต่คะแนนน้อยกว่าที่สองในก๊วนแรกนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นที่หนึ่งในก๊วนที่สองแต่คะแนนที่ทำได้นะฮะในการตีเก็บคะแนนยี่สิบสี่เกตแล้วคะแนนแพ้อันดับที่สองของก๊วนแรก คนที่ได้อันดับที่สองของก๊วนแรกก็จะมีสิทธิ์ไปอยู่ใน top five แทนนะฮะเพราะฉะนั้น ที่หนึ่งของก๊วนไม่ได้หมายความว่าท่านจะได้เข้าไปติด top five ในการแข่งบุคคลเสมอไปเพราะฉะนั้นแต้ม ยี่สิบสี่ เกตต้องทำให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะนำไป ชิงประเภทบุคคลให้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ คะแนนที่ มีข้อผิดพลาดนิดนึงในวันนั้นนะที่พี่รินได้ประกาศลงไปในคลิปก็จะมีการรวมคะแนนโดยการใช้จำนวนการตีของสมาชิกในทีมทั้งหมดมารวมกันซึ่งผิดพลาดเล็กน้อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ G-Folk ได้เช็คข้อมูลดูแล้วไม่ว่าจะคิดในแบบที่ G-Folk อธิบายในคลิปนี้หรือว่าจะคิดในวันนั้นก็คือไม่ได้นำอันดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามาเก็บแต้ม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งมารวมกันก็จริง แต่วันนั้นจะใช้จำนวนการตีของสมาชิกในทีมมารวมกัน แต้มที่มากที่สุดก็ได้อันดับหนึ่งไปก็ผลไม่ต่างกันครับแต่เรามาทำความเข้าใจกันตรงนี้ว่าจริงๆแล้วนะฮะ การตั้งกติกาตรงนี้ก็เพื่อที่ว่า ในการแข่งขัน G-Folk อยากให้มีผลแพ้ชนะอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้ยุติกันเลยภายในกวนเท่านั้นห้าคนแข่งกันรู้อันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจะได้ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับกวนอื่นๆเพราะเวลาเราแข่งกันคนละกวน แล้วต้องมานับคะแนนแข่งกันเพราะฉะนั้น มันจะเกิดความ สับสนแล้วก็ คลางแคลงใจระหว่างนักกีฬาเองนะบางทีเราตีกวนนี้เราได้ที่หนึ่งแต่ปรากฏว่ามันมีอีกกวนหนึ่งทำคะแนนชนะเราไปโดยที่ นักกีฬา ไม่ค่อยมั่นใจว่าผลการแข่งขันมันจะแฟร์หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราจึงจัดปัญหาว่าในการแข่งขันแต่ละกวนให้แข่งกันแต่ละกวนเพียงแต่ว่า top five เท่านั้นที่เราจะเอาคะแนนสะสมมาตัดเพื่อเอาไปชิงประเภทบุคคลนะฮะ แล้วก็ ทำความเข้าใจกันว่า เกม G โฟร์ Woodball มีหลากหลายรูปแบบที่จะนำไปประยุกต์ใช้ประยุกต์แข่งนะแต่ที่หลักๆเลยเราจะยึดถือที่เกมพาสามเนี่ยเป็นมาตรฐานของการเล่นนั่นก็คือ ตีไม่เกินสามครั้งต้องจบให้ได้แล้วก็ตีลูกออกถือว่าแต้มศูนย์ ยิงเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวนะครับถ้า ตีลูกเลยเกตก็ถือว่าแต้มศูนย์เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็น กติกาหลักๆยังไม่เจาะจงถึงปลีกย่อยส่วนรูปแบบว่าจะแข่งกันแบบไหนเงินรางวัลเท่าไหร่สัดส่วนยังไงอันนั้นแล้วแต่ผู้จัดจะไปบริหารจัดการให้เกิด ผลคุ้มค่าสำหรับนักกีฬาแล้วก็ผู้จัดด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นการถอดบทเรียน มาทบทวนให้กับสมาชิกได้ รับทราบกันย้อนหลังนิดนึงนะฮะก็หลังจากนี้เราก็จะมีการปรับปรุงอีกในแมตช์ ครั้งที่สามนะฮะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าจัดที่ไหนก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงหรือเปล่าส่วนอีกข้อหนึ่งนะฮะที่เรามีปัญหา สมาชิก ค่อนข้างจะมีความกังวลในเรื่องของการส่งทีมแข่งนะหลายๆทีมก็กลัวว่า ทีมของตัวเองมีฝีมือไม่ถึงแล้วก็อีกบางทีมก็คัดเอาตัวเก่งๆไปลงทีมตัวเองเวลาแข่งแล้ว ถอดใจก่อนนะฮะเจอคนเก่งๆเห็นรายชื่อแล้วไม่อยากจะลงแข่งตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคปัญหาที่ G-Folk กำลังจะพยายามหาจุดลงตัวว่าเกม G-Folk Woodball จะทำอย่างไรให้ทุกคนได้ แฟร์ๆแล้วก็สนุกนะฮะเพราะว่าเกมของเรามันไม่ใช่การแข่งขันกีฬาที่จะ เป็นมาตรฐานสากลแต่มันเป็นเกมเพื่อความสนุกสนานนะฮะก็เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปว่าเราจะแก้ไขปัญหากันอย่างไรนะฮะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตให้สมาชิก ได้ทราบ แล้วก็เป็นการถอดบทเรียนด้วยนะฮะอ่าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนและมีหัวข้ออื่นๆอีกหลายอย่างมากนะโดยเฉพาะเกม G-Folk Woodball เปิดหมวกตอนนี้เรากำลังจะมีการวางแผนสร้างเกม G-Folk Woodball เปิดหมวกขึ้นประจำสนาม ของเชียงรายนั่นก็คือหนองบัวลอยแล้วก็ประจำสนามอของจังหวัดพะเยานั่นก็คือปางปูเลาะส่วนรูปแบบจะเป็นอย่างไรการแข่งขันจะสนุกท้าทายแบบไหนอย่าลืมคอยติดตามใน G-Folk ต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ มีคำถามอะไรก็อย่าลืมถามกันมาได้นะพร้อมตอบคำถามให้ครับผมตอนนี้ยุ่งเยอะเหลือเกินครับคันครับสวัสดีครับ